ออกไปเจอแสงแรงลมที่พัดมา ปล่อยทุกข์ให้ลอยไป
การเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่เราเลือกไว้ที่เราตั้งใจไว้
กับเวลา เรื่องเศร้าทิ้ง
มันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการที่เราได้สัมผัสบรรยากาศสองข้างทางที่เราเลือกที่จะไป นี่คือคืออีกหนึ่งทริปของ Go Jack ที่มาแบบ Google พามาหรือรีวิวพามานะครับ ที่นี่เมื่อ สอง ปีที่แล้วคือโด่งดังมากครับ ที่นี่คือเขานารายณ์กรีนวิวตำบลกะเปอร์อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ผมกล้าบอกได้ว่าที่นี่วิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศามากๆครับ เพราะว่าด้านหลังก็มีเขาด้านหน้าซ้ายขวาคือมีภูเขาทั้งหมดเลยทิวเขาสลับซับซ้อนกระทบกับแสงแดดคือสวยมากนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็ที่พักเป็นแบบโดม แล้วก็กิจกรรมที่เป็นสไลเดอร์แบบพลาสติกนั่งในถาดแล้วก็สไลด์ลงไปนะครับ อันนี้คือ สอง ปีที่แล้วคือโด่งดังมาก แต่ทริปนี้มีผมคนเดียวครับทั้งลาน นี่คือเหมาลานอีกแล้ว แต่ว่าบรรยากาศและก็ธรรมชาติตรงนี้ฮิวใจมากๆครับผม ผมอยากพาทุกคนสัมผัสและก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่ครับ ไปติดตามกันเลยครับ
Go Jack พาเที่ยว เติมรอยยิ้มให้ใจออกตามหาฝัน และพบอะไรใหม่ไม่ว่าใคร จะเหงาหรือเศร้าแค่ไหน ออกไปด้วยกันให้โลกมียิ้มให้เรา
ผมลืมบอกไปว่าที่นี่เป็นคาเฟ่และร้านอาหารนะครับ แต่ว่าครัวปิด ห้าโมงครึ่งนะทุกคน ใครอยากสั่งอาหารไว้สามารถสั่งพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ส่วนผมก็ต้องสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวครับผม เพราะว่าผมไม่มีเสบียงติดตัวเลยครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ผมถ่ายรูปไว้ได้นะครับ มันมีช่วงลมพัดเบาๆมา แล้วก็มีลมมากระแทกที่เต็นท์นะครับทำให้น้ำมันลู่ลง ผมนอนแทบไม่หลับเลยครับผม แล้วก็ไปคล้อยหลับอีกทีประมาณตีสองครับผม อันนี้หลับแบบมือถือหล่นออกจากมือเลยนะครับ หลับแบบปิดสวิตช์แล้วหลับเลย นี่คือบรรยากาศการนอนแบบโดยบังเอิญที่ record ไว้ครับ
สวัสดีทุกคน หลับหลับตื่นตื่นนะเมื่อคืนอะ Good morning ทุกคน นอนไม่ค่อยหลับเลยเมื่อคืน หลับอีกทีตอนตีสอง แล้วก็มาตื่นตอนตีห้าเนี่ยตีห้าไม่ตีหก ก็ความเย็นก็ได้จากพัดลมโอ้เหมือนตอนเช้าเมื่อกี้มีฝนลงมาปล่อยๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเต็นท์ เค ทู กันฝนค่อนข้างร้อนเมื่อคืน ดีที่มีพัดลมหน่อย
กว่าจะหอบสังขารออกจากเต็นท์ได้ครับทุกคนก็รีบไปอาบน้ำครับ เพราะว่าภารกิจเราคือขับรถกลับภูเก็ตนะครับ ตื่นเช้าหน่อยออกมาสูดบรรยากาศครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ บรรยากาศรอบๆเป็นยังไง
ออกไปเจอแสงแรงลมที่พัดมา ปล่อยทุกข์ให้ลอยไปกับเวลา เรื่องเศร้าทิ้งไว้ในเมื่อวาน วันนี้พร้อมใจออกเดินทาง Go Jack พาเที่ยว เติมรอยยิ้มให้ใจออกตามหาฝัน และพบอะไรใหม่ไม่ว่าใคร จะเหงาหรือเศร้าแค่ไหน ออกไปด้วยกันให้โลกนี้ยิ้มให้เรา Go Jack พาเที่ยวเจอเรื่องราวมากมาย
อันนี้คือเป็นของเล่น
ปล่อยใจให้เบิกบาน
ที่ดังมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผุพังตามกาลเวลา
เจอแดดและสายลมความสุขอยู่ตรงนี้ไปด้วยกันทุกคน
ทริปนี้เราใช้เต็นท์ของ เค ทู Summit นะครับในการไป camping แต่ละจุดนะครับ ส่วนสปอนเซอร์ใจดีท่านไหนอยากส่งเต็นท์มาให้รีวิวส่งมาได้เลยนะครับผม
ออกไปเจอแสงแรงลมที่พัดมา
เรายินดีมาก ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะได้มาเก็บเต็นท์เก็บของเดินทางสู่ภูเก็ตครับ
ปล่อยทุกข์ให้ลอยไปกับเวลา เรื่องเศร้าทิ้งไว้ในเมื่อวาน วันนี้พร้อมใจออกเดินทาง Go Jack พาเที่ยวเติมรอยยิ้มให้ใจ ออกตามหาฝันและพบอะไรใหม่ ไม่ว่าใครจะเหงาหรือเศร้าแค่ไหน ออกไปด้วยกันให้โลกนี้ยิ้มให้เรา Go Jack พาเที่ยวเจอเรื่องราวมากมาย ปล่อยใจให้เบิกบาน ปล่อยใจให้ยิ้มได้ ออกไปเจอแสงเจอแดดและสายลม ความสุขอยู่ตรงนี้ไปด้วยกันทุกคน ทุกคน ออกไปเจอแสงเจอแดดและสายลม ความสุขอยู่ตรงนี้ไปด้วยกันทุกคน
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ออกไปเจอแสงแรงลมที่พัดมา ปล่อยทุกข์ให้ลอยไปกับเวลา เรื่องเศร้าทิ้งไว้ในเมื่อวาน วันนี้พร้อมใจออกเดินทาง Go Jack พาเที่ยว เติมรอยยิ้มให้ใจออกตามหาฝัน และพบอะไรใหม่ไม่ว่าใคร จะเหงาหรือเศร้าแค่ไหน ออกไปด้วยกันให้โลกนี้ยิ้มให้เรา Go Jack พาเที่ยว เจอเรื่องราวมากมาย ปล่อยใจให้เบิกบาน ปล่อยใจให้ยิ้มได้ ออกไปเจอแสงเจอแดดและสายลม ความสุขอยู่ตรงนี้ไปด้วยกันทุกคน ออกไปเจอแสงแรงลมที่พัดมา ปล่อยทุกข์ให้ลอยไปกับเวลา เรื่องเศร้าทิ้งไว้ในเมื่อวาน วันนี้พร้อมใจออกเดินทาง Go Jack พาเที่ยวเติมรอยยิ้มให้ใจ ออกตามหาฝันและพบอะไรใหม่ ไม่ว่าใครจะเหงาหรือเศร้าแค่ไหน ออกไปด้วยกัน